เอาละครับขอสวัสดีผู้ชมที่เข้ามาดูคลิปนี้ทุกท่านด้วยนะครับพวกเขาคือคนทั้ง50คนที่ถูกจับเอาไว้แต่ละคนไม่เคยรู้จักกันมาก่อนแล้วแถมแต่ละคนไม่เคยเกี่ยวข้องกันมาก่อนด้วยทั้ง50คนก็ต้องเลือกว่าในช่วงที่สัญญาณเตือนดังขึ้นจะต้องมีคนตาย1คนแล้วคนที่มีคนโหวตให้มากที่สุดคนนั้นก็จะตายใครจะเป็นคนรอดคนสุดท้ายแล้วคนที่จับพวกเขามามันต้องการอะไรและคลิปนี้ก็จะมาสรุปเนื้อเรื่อง Circle ถ้าพร้อมแล้วเราก็ไปดูกันเลยครับและนี่ก็คือแบรนด์เสื้อน้องใหม่ที่ทำแนวกวนส้นตีนเสื้อของแบรนด์นี้ก็จะเป็นแนวคำพูดบางคำพูดก็อาจจะเป็นกระแสอยู่ในขณะนั้นหรือไม่บางประโยคก็เป็นประโยคที่คนใช้กันทั่วไปและแน่นอนจุดเด่นของแบรนด์นี้ก็คือในเสื้อบางแบบแบรนด์นี้ก็จะทำเป็นเสื้อ UV เข้ามาเพิ่มเสื้อ UV ก็จะเป็นเสื้อที่ออกแดดแล้วก็จะเห็นข้อความที่ซ่อนอยู่ขึ้นมาส่วนราคาก็ไม่แพงครับราคาเสื้อก็อยู่ที่ประมาณ250และถ้าเอาราคามาเทียบกับตัวเนื้อผ้ารับรองว่าคุ้มเลยใครที่สนใจเสื้อก็คลิกที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับถือว่าเป็นการสนับสนุนช่องอีกทางหนึ่ง ตอนนี้ก็มีคนอยู่หลายคนถูกจับมาไว้ในห้องห้องหนึ่งและดูเหมือนว่าคนพวกนี้กำลังจะหลับอยู่แล้วอยู่ๆผู้หญิงคนนี้ก็ตื่นขึ้นมาเป็นคนแรกเธอก็งงว่าตอนนี้เธออยู่ที่ไหนแล้วทุกคนที่อยู่ที่นี่คือใครเนี่ยพอเธอพยายามคุยกับทุกคนแต่ว่าก็ไม่มีใครตอบเธอเลยและดูเหมือนว่าในห้องนี้แต่ละคนก็จะมีที่ยืนของตัวเองแล้วทุกคนก็ยืนกันเป็นวงกลมพอเธอเดินก้าวออกมาอยู่ๆก็มีเสียงเตือนดังขึ้นเธอก็เลยกลับมาอยู่ที่เดิมพอจะลองเดินออกมาอีกเสียงเตือนมันก็ดังขึ้นมาอีกพอลองไปปลุกคนข้างๆเสียงเตือนมันก็ดังอีกเหมือนกันแล้วผู้ชายที่อยู่ฝั่งตรงข้ามเธอก็บอกว่าให้หยุดอย่าเพิ่งขยับอะไรทั้งนั้นตอนนี้พวกมันกำลังมองเราอยู่ซึ่งตอนนี้เขาเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเราอยู่ที่ไหนจากนั้นก็มีผู้หญิงคนหนึ่งตื่นขึ้นมาเธอก็งงมากว่ามันเกิดอะไรขึ้นและด้วยความที่เธอตกใจเธอก็เลยก้าวขาออกจากวงแต่ว่าเธอก็โดนไฟฟ้าช็อตจนตายไฟฟ้าอันนี้มันก็ยิงมาจากกลางห้องทั้งสองคนที่เห็นเหตุการณ์ก็งงเลยนี่แค่ก้าวขาออกจากวงกลมก็ตายเลยเหรอจากนั้นไฟก็สว่างขึ้นมาทุกคนในห้องก็ตื่นกันหมดและพอผู้ชายคนนี้เห็นศพของผู้หญิงที่ถูกไฟฟ้าช็อตตายไปก่อนหน้านี้เขาก็เลยตกใจแล้วก็ก้าวขาออกจากวงกลมทำให้โดนไฟฟ้าช็อตตายไปอีกคนหนึ่งผู้ชายคนนี้ก็ตะโกนบอกทุกคนว่าตอนนี้ทุกคนห้ามขยับทั้งนั้นแล้วก็ให้อยู่เฉยๆไว้ก่อนแล้วก็ห้ามแตะตัวใครด้วยจากนั้นทุกคนก็ได้ยินเสียงอะไรบางอย่างพอเสียงเงียบลงไอ้ผู้ชายที่เตือนคนอื่นเมื่อกี้อยู่ๆเขาถูกไฟฟ้าช็อตตายไปอีกคนหนึ่งจากนั้นก็เริ่มมีสัญญาณนับถอยหลังใหม่อีกรอบหนึ่งทุกคนก็เริ่มแตกตื่นว่านี่คือเรื่องอะไรกันผู้ชายคนนี้ก็ดูที่มือของตัวเองจากนั้นก็ดูลูกศรบนพื้นแล้วพอเขาลองกำมือแล้วลูกศรหยุดอยู่ๆผู้หญิงที่อยู่ฝั่งตรงข้ามก็โดนช็อตตายไปอีกคนหนึ่งเขาก็เลยบอกกับทุกคนว่าไม่ใช่พวกมันหรอกที่เลือกจะฆ่าเราพวกคุณลองสังเกตไฟที่พื้นดิเห็นไหมว่ามันกำลังขยับอยู่แล้วก็ลองดูที่มือของทุกคนเวลาที่มือของทุกคนขยับไฟที่พื้นมันก็จะขยับไปด้วยแต่ละคนก็ลองมองดูไฟที่พื้นดู ซึ่งแต่ละคนก็จะมีไฟประจำตัวของตัวเองแต่ละคนก็จะมองเห็นแค่ของตัวเองแค่นั้นเพราะฉะนั้นพวกเรานี่แหละที่เป็นคนเลือกว่าจะให้ใครตายในห้องนี้แล้วพอเสียงสัญญาณเตือนดับลงผู้ชายคนนี้ก็ถูกช็อตจากนั้นสัญญาณเตือนก็ดังขึ้นมาอีกส่วนบางคนที่เริ่มเข้าใจสถานการณ์เขาก็ต้องเลือกให้คนอื่นเป็นคนตายจากนั้นพอสัญญาณเตือนดับอีกรอบคนก็โดนช็อตอีกเหมือนเดิมผู้หญิงที่ท้องก็เลยพูดว่าการฆ่าครั้งนี้มันคือการโหวตตอนแรกเสียงจะดังขึ้นทุกครั้งที่ใครก็ตามกำมืออยู่และตอนที่คุณกำมือแล้วลูกศรไปชี้อยู่ที่ใครคนนั้นแหละจะเป็นคนถูกโหวตและคนนั้นก็จะถูกไฟฟ้าช็อตจนตายทีนี้ก็เลยมีคนเสนอว่างั้นก็โหวตให้ผู้หญิงที่ถูกไฟฟ้าช็อตไปก่อนหน้านี้เถอะเผื่อว่าพวกเราจะรอดทุกคนก็เลยลองโหวตแต่อยู่ๆผู้ชายคนหนึ่งก็โดนไฟฟ้าช็อตอยู่ดีทุกคนก็คิดว่าแผนนี้ไม่ work เลยหรือไม่บางทีผู้ชายเมื่อกี้อาจจะถูกโหวตมากที่สุดก็ได้เขาก็เลยถูกไฟฟ้าช็อตแบบเนี้ยทีนี้ทุกคนก็เลยตัดสินใจกันว่ารอบนี้พวกเราจะไม่โหวตใครทั้งนั้นแล้วพอเสียงสัญญาณเตือนดับลงตอนแรกก็เหมือนจะได้ผลเพราะว่าไฟฟ้าไม่ช็อตใครเลยแต่ว่าอยู่ๆลูกศรก็ชี้มาที่พวกเขาทุกคนแล้วก็มีผู้หญิงคนหนึ่งโดนไฟฟ้าช็อตตายงั้นก็แสดงว่าถ้าพวกเราไม่ยอมโหวตมันก็จะสุ่มเลือกพวกเราเองทุกคนก็ไม่รู้จะทำไงดีเอาแต่ยืนเถียงกันอยู่เนี่ยผู้ชายคนนี้ก็เลยตะโกนว่าให้ทุกคนเงียบหน่อยเขาคิดว่าเขามีวิธีจัดการกับเรื่องนี้อยู่ถ้าจากที่เขาสังเกตมาเมื่อกี้ในแต่ละรอบการโหวตจะมีเวลาประมาณ 1-2 นาทีให้เราเลือกโหวตว่าใครจะเป็นคนตายแล้วแทนที่พวกเราจะใช้เวลา 1-2 นาทีมานั่งวิตกกังวลกันอยู่แบบนี้ให้ลองมาช่วยกันคิดดีกว่าไหมว่าจะออกไปจากที่นี่ยังไงเขาก็สังเกตเห็นว่าในห้องนี้มีคนแก่อายุเกิน70อยู่ในห้องนี้ตั้ง5คนเขาคิดว่าถ้าจะเลือกโหวตทั้งทีก็ให้คนแก่พวกนี้ตายก่อนดีกว่าพวกเราจะได้มีเวลากันคิดมากขึ้นว่าจะออกจากที่นี่ยังไงคนแก่ที่ยืนฟังอยู่ก็คิดว่าตัวเองจะซวยละทำไมไอ้หนุ่มคนนี้มันพูดแบบนี้วะและเขาก็ยังพูดต่ออีกทุกคนลองคิดดูดีๆดิถ้าเป็นในชีวิตจริงยังไงคนแก่พวกนี้ก็ต้องตายก่อนพวกเราอยู่แล้วงั้นสถานการณ์นี้มันต่างกันตรงไหนมันก็มีในห้องบางคนเห็นด้วยส่วนบางคนก็ไม่ค่อยเห็นด้วยผู้ชายคนนี้ก็เลยเสนออีกว่างั้นถ้าจะให้เลือกก่อนก็เอาคนแก่คนนี้เป็นคนแรกแล้วกันจากนั้นคนต่อไปก็วนไปตามเข็มนาฬิกาแล้วพวกคนแก่ที่อยู่ในห้องพวกเขาก็ได้แต่ทำหน้าเสียๆแล้วส่วนคนอื่นที่พยายามจะขัดไอเดียนี้ผู้ชายคนนี้ก็ถามว่างั้นมีไอเดียอะไรดีกว่านี้ไหมล่ะเสนอมาได้เลยทุกคนในห้องก็เงียบกันหมดคนแก่คนนี้ก็ถามว่าแล้วเขาไม่มีสิทธิ์จะใช้ชีวิตอยู่ต่อเหรอพอพูดจบสัญญาณเตือนมันก็ดังขึ้นและตอนนี้ทุกคนต้องเริ่มโหวตว่าใครจะเป็นรายต่อไปคนแก่คนนี้ก็พยายามขอร้องว่าอย่าเลือกเขาเลยแต่ว่าสุดท้ายเขาก็โดนไฟฟ้าช็อตจากนั้นสัญญาณเตือนมันก็จะหายไปประมาณ 1-2 นาทีตอนนี้ทุกคนก็ต้องช่วยกันคิดว่าทำไมพวกเราถึงมาอยู่ที่นี่บางคนก็คิดว่าอาจจะเป็นเอเลี่ยนก็ได้ส่วนบางคนก็สงสัยพวกทหารเพราะว่าบางทีพวกทหารอาจจะปกปิดเรื่องราวอะไรบางอย่างเอาไว้ก็ได้แต่ทหารคนนี้ก็บอกว่าเขาไม่รู้เรื่องอะไรเลยทีนี้ทุกคนก็ต้องนึกกันว่าก่อนที่ทุกคนจะถูกจับมาที่นี่ตอนนั้นทุกคนอยู่ที่ไหนกันมาก่อนผู้ชายคนนี้ก็จำได้ว่าเขาขับรถอยู่บนทางด่วนแล้วรถมันก็ติดมากพอลงมาจากรถอยู่ๆทุกอย่างมันก็มืดไปหมดเลยพอรู้สึกตัวอีกทีเขาก็มาอยู่ที่นี่หลายคนเองก็จำได้ว่าน่าจะเป็นแบบนี้เหมือนกันจากนั้นสัญญาณเตือนครั้งต่อไปมันก็เริ่มดังขึ้นและทุกคนก็ตัดสินใจ เลือกที่จะโหวตผู้หญิงแก่คนนี้จากนั้นทุกคนก็ต้องคุยกันต่อซึ่งมันก็มีความเป็นไปได้ว่าน่าจะมีคนกลุ่มอื่นอีกที่โดนทดสอบแบบนี้เหมือนกันไม่ใช่พวกเราแค่50คนหรอกแต่คำถามคือพวกมันทำแบบนี้ทำไมและส่วนผู้ชายคนนี้ก็พยายามนึกต่อเขาก็จำได้ว่าตอนที่มันมืดไปหมดและเขาก็ถูกลากมาที่ไหนสักที่หนึ่งในห้องที่เขาถูกลากมาเหมือนว่าจะเป็นห้องสีแดงๆมีคนอยู่ในนั้นเต็มไปหมดเลยเขาก็ไม่แน่ใจว่าทุกคนที่อยู่ในห้องนั้นสลบหรือว่าตายไปแล้วแต่ว่าตอนที่เขาฟื้นขึ้นมาเขาก็เห็นผู้ชายคนหนึ่งที่ตื่นขึ้นมาเหมือนกันแต่ว่าผู้ชายคนนั้นไม่ได้อยู่ในห้องนี้หรอกจากนั้นก็เหมือนว่าเขาเจอแก๊สอะไรบางอย่างไอ้แก๊สตัวนี้มันก็ทำให้เขาสลบจากนั้นก็โผล่มาอยู่ที่นี่แล้วพอเสียงสัญญาณครั้งต่อไปดังขึ้นคนแก่คนนี้ก็ต้องเป็นคนถูกเลือกแล้วพอเขาตายทุกคนก็ต้องมาแชร์ข้อมูลเท่าที่ตัวเองรู้กันก่อนแล้วอยู่ๆคนแก่คนนี้ก็พูดขึ้นมาว่าเขาจำได้แล้วว่าเขาเคยเห็นห้องสีแดงมาก่อนแล้วก็เคยเห็นคนที่จับพวกเรามาด้วยแต่พอมีคนถามว่าแล้วไอ้หน้าตาคนพวกนั้นนี่เป็นยังไงเหรอเขาก็ตอบไปมั่วๆน่าจะเป็นคนตัวใหญ่ๆมั้งแล้วก็ผิวสีดำด้วยแถมพูดภาษาอะไรกันก็ไม่รู้ไม่แน่ใจว่าเป็นภาษาจีนหรือว่าภาษาญี่ปุ่นผู้ชายที่ท่าทางนักเลงคนนี้เขาก็คิดว่าคนแก่คนนี้แค่โกหกเพราะว่าเขาจะเป็นคนต่อไปที่พวกเราเลือกโหวตไอ้คนแก่คนนี้มันก็แค่ยื้อเวลาแค่นั้นแหละแต่เขาก็ยืนยันว่าเขาจำได้จริงๆเพราะฉะนั้นให้เวลาเขาหน่อยเหมือนกับว่ามันมีหมายเลขอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วพอถึงตอนโหวตสุดท้ายทุกคนก็เลือกโหวตคนแก่คนนี้อยู่ดีแต่ว่าปัญหาก็คือใครจะเป็นรายต่อไปทุกคนก็เลยเสนอว่างั้นคนแก่คนนี้กันแล้วกันเธอบอกว่าเธออายุแค่52เองซึ่งมันก็มีบางคนไม่เชื่อเป็นไปไม่ได้หรอกที่คนอายุ52ผมจะขาวขนาดนี้เธอบอกว่าเธอเคยป่วยเป็นมะเร็งแล้วก็ไปทำคีโมบำบัดมาตอนนี้อาการของเธอก็ดีขึ้นมากๆแล้วด้วยซึ่งผู้ชายคนนี้ก็ไม่สนหรอกเพราะว่าถ้าดูจากคนทั้งหมดผู้หญิงคนนี้น่าจะอายุเยอะสุดในห้องแล้วด้วยซึ่งเรื่องนี้บางคนก็เริ่มไม่เห็นด้วยถ้าคนที่มีอายุ50ตายหมดห้องงั้นคิวต่อไปก็ต้องเป็นคนที่มีอายุเกิน40อะดิตำรวจคนนี้ก็บอกว่าเขาก็มีอายุ43ปีงั้นคิวต่อไปก็ต้องเป็นเขาใช่ไหมบางทีเขาคิดว่าคนอย่างนายน่าจะตายไปก่อนคนแรกที่สุดเลยแล้วพอถึงเวลาโหวตคนแก่หลายคนที่อยู่ในห้องนี้ทุกคนก็เลยเลือกโหวตผู้ชายคนนี้ทหารคนนี้ก็คิดว่าตอนนี้พวกเรายังไม่รู้อะไรเลยสักอย่างหนึ่งถ้าพวกมันอยากจะฆ่าเราจริงๆป่านนี้เราคงไม่มายืนกันแบบนี้หรอกงั้นทุกคนลองคิดกันดูไหมว่ามันมีเหตุผลอะไรที่พวกมันถึงเลือกพวกเรามายืนแบบนี้บางทีมันอาจจะไม่ใช่การสุ่มก็ได้มันน่าจะมีเหตุผลอะไรบางอย่างงั้นทุกคนก็ลองแนะนำตัวกันไหมอาจจะรู้เหตุผลของมันจริงๆก็ได้ผู้หญิงเสื้อเขียวคนนี้ก็เลยแนะนำตัวเป็นคนแรกเธอบอกว่าเธอชื่อเบธแล้วก็อยู่ที่แคลิฟอร์เนียเธอทำงานด้านทรัพยากรมนุษย์มา11ปีแล้วตอนนี้เธอก็อายุ36ปีตอนนี้เธอก็โสดแล้วก็ไม่มีลูกด้วยเธอก็ยังพูดไม่ทันจบเลยจากนั้นสัญญาณเตือนก็ดังขึ้นอีกรอบหนึ่งสุดท้ายผู้หญิงคนนี้ก็ถูกไฟช็อตไปซะเองแล้วคนที่เลือกเธอก็เพราะว่ามันก็ยังดีที่เธอไม่มีลูกก็เลยไม่ต้องมีใครมาให้ห่วงแล้วทีนี้ก็เลยไม่มีใครอยากแนะนำตัวอีกเลยทุกคนก็ต้องเปลี่ยนเรื่องคุยกันใหม่ทุกคนที่นี้ก็อยากรู้ว่าในห้องนี้มีใครที่เกี่ยวข้องกันอีกบ้างหรือว่าเคยคุ้นหน้าคุ้นตาใครมาบ้างผู้ชายคนนี้ก็เลยบอกว่าเขารู้จักกับผู้หญิงคนนี้เพราะว่าเธอเป็นภรรยาของเขาส่วนผู้ชายที่ใส่เสื้อสีฟ้าก็บอกว่าเขารู้จักกับผู้หญิงคนนี้เธอมีชื่อว่าซูซานเราสองคนเป็นเพื่อนบ้านกันคนอื่นถ้าดูจากลักษณะการพูดไม่ใช่เพื่อนบ้านธรรมดาแน่นอนไอ้สองคนนี้น่าจะเป็นชู้กันจากนั้นก็เริ่มเสียงเตือนโหวตครั้งต่อไป สามีคนนี้ก็บอกว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นอย่าเลือกภรรยาของเขาแล้วกันให้ทุกคนหันมาเลือกเขาแทนและคนที่ถูกโหวตคนต่อไปก็คือยายคนนี้จากนั้นในกลุ่มนี้มันก็มีคนสเปนอยู่ที่นี่ด้วยทุกคนก็คิดว่าผู้ชายคนนี้น่าจะเข้าเมืองมาแบบผิดกฎหมายแน่เลยส่วนผู้หญิงคนนี้เธอก็สามารถพูดภาษาสเปนได้คนในวงก็เลยบอกว่าให้เธอลองถามเขาหน่อยว่าเขาเข้าเมืองมาแบบถูกกฎหมายใช่ไหมผู้ชายคนนี้ก็ตอบว่าใช่เพราะฉะนั้นบางคนก็เลยคิดว่านี่ไงเพราะคนแบบนี้เข้ามาในประเทศเราไงมันมาแย่งงานของเราเป็นตัวถ่วงประเทศเราจริงๆจากนั้นไม่นานก็ถึงเวลาโหวตผู้ชายคนนี้ก็คิดว่าเขาไม่รอดแน่เลยแต่ว่าคนที่โดนช็อตก็คือผู้หญิงอีกคนหนึ่งแล้วก่อนที่จะเริ่มรอบใหม่ตำรวจก็ทักผู้ชายคนนี้ว่าเขาจำหน้าผู้ชายคนนี้ได้ถ้าจำไม่ผิดนายชื่อลาอูใช่ไหมเขาเคยติดคุกมาก่อนคดีซ้อมแฟนสาวจนน่วมเลยผู้ชายคนนี้ก็พยายามบอกว่าไอ้ตำรวจคนนี้มันก็แค่โกหกอย่าไปฟังมันเลยแต่ตำรวจก็ยืนยันว่าเขาพูดจริงส่วนลาอูนก็ตอบกลับมาว่าแล้วทีเรื่องที่ตำรวจอย่างพวกแกทำอะลูกพี่ลูกน้องเขาถูกฆ่าตายไปทั้งที่เพิ่งแค่อายุแค่16 ปีเองตำรวจก็บอกว่าไม่ต้องเปลี่ยนเรื่องเลยงั้นก็บอกกับทุกคนไปดิว่านายเป็นคนซ้อมผู้หญิงคนนั้นจริงๆและก่อนที่สัญญาณเตือนจะเริ่มลาอูนก็ยอมรับว่าเขาซ้อมจริงแต่ทั้งหมดมันก็เป็นเพราะแฟนเขานอกใจเขาเองและสุดท้ายทุกคนก็โหวตผู้ชายคนนี้ลาอูนก็โดนช็อตไปอีกคนหนึ่งจากนั้นทุกคนก็คิดว่าถ้าจะโหวตใครสักคนหนึ่งอย่างน้อยก็ควรรู้ว่าคนนั้นเป็นคนดีหรือว่าคนชั่วเพราะว่าไหนๆพวกเราก็ทำอะไรกันไม่ได้แล้วก็มีแต่ต้องเลือกแค่นั้นแล้วไอ้เรื่องการตัดสินก็คงเป็นเรื่องศีลธรรมหรือว่าคุณค่าบางอย่างที่ตัวคุณมีและระหว่างที่ทุกคนกำลังพูดกันอยู่สัญญาณเตือนก็นับถอยหลังมาอีกรอบนี้ผู้หญิงคนนี้ก็ถูกไฟฟ้าช็อตทุกคนก็คิดว่าถ้าจะให้ทุกคนมาแนะนำตัวกันทีละคนว่าใครเป็นคนดีหรือว่าคนเลวแบบนี้คงตายกันหมดก่อนแน่ๆผู้ชายคนนี้ก็เลยเสนอว่างั้นให้พวกผิวสีอย่างเขาเลือกโหวตให้พวกคนขาวตายดีไหมซึ่งในห้องนี้ก็มีคนผิวสีอยู่หลายคนเหมือนกันไม่แน่ว่าบางทีคนผิวขาวพวกนี้อาจจะเลือกโหวตพวกเราในตอนสุดท้ายก็ได้ผู้หญิงคนนี้ก็เลยถามว่านี่เองตั้งใจจะทำอะไรเนี่ยอยากให้ตัวเองตกเป็นเป้าเหรอตำรวจคนนี้ก็เลยบอกว่าเห็นด้วยเลยไหนๆเขาก็เป็นคนผิวดำที่น่าสงสารงั้นตาต่อไปก็มาโหวตเลือกผู้ชายคนนี้เถอะจากนั้นสัญญาณเตือนก็ดังขึ้นมาอีกและสุดท้ายคนที่โดนไฟช็อตก็คือตำรวจคนนี้ตอนนี้ทุกคนก็บอกว่าเลิกเหยียดเชื้อชาติกันได้ละแล้วก็เลิกเหยียดสีผิวกันด้วยที่สำคัญก็คือพวกเราต้องช่วยกันหยุดเรื่องนี้เขาก็เลยเสนอแผนมาอย่างหนึ่งงั้นตาต่อไปให้ทุกคนลองโหวตตัวเองดูถ้าคะแนนมันเท่ากันหมดบางทีเครื่องมันอาจจะไม่ทำงานก็ได้ทุกคนก็ลองโหวตเลือกตัวเองแต่ว่าการโหวตเลือกตัวเองมันทำไม่ได้ทีนี้พวกเขาก็เลยเสนอว่าให้เลือกโหวตคนทางซ้ายมือของตัวเองแทนถ้าเป็นแบบนี้แต้มมันก็จะเสมอกันหมดรอบนี้ทุกคนก็ลองดูแล้วผู้ชายคนนี้เขาก็ยืนงงๆอยู่สุดท้ายเขาก็โดนไฟช็อตทุกคนก็คิดว่ามันต้องมีหนึ่งคนในนี้ทำพลาดแน่ๆเพราะฉะนั้นตาต่อไปให้ทุกคนตั้งสติดีๆแล้วก็ให้โหวตเลือกคนจากทางขวามือของตัวเองเอาเฉพาะคนที่ยังมีชีวิตอยู่เท่านั้นนะพอเสียงสัญญาณเตือนดังขึ้นมาผู้หญิงคนนี้ก็พยายามสอนเด็กคนนี้ว่าให้โหวตเลือกใคร ซึ่งผู้ชายที่ใส่เอี้ยมก็สังเกตเห็นอะไรแปลกๆว่าผู้ชายที่อยู่ข้างหลังผู้หญิงท้องไอคนนี้มันเล่นไม่ซื่อแน่ๆจากนั้นพอสัญญาณเตือนดับลงมันก็มีไฟส่องลงมาที่2คนนี้ทุกคนก็คิดว่าเป็นไปได้ไงพวกเราทุกคนน่าจะมีผลโหวตเท่ากันดิซึ่งผู้ชายที่ยืนอยู่ข้างหลังคนใส่เอี้ยมเขาก็สังเกตเห็นเหมือนกันว่าผู้ชายที่ตายไปก่อนหน้านี้เขาแอบโหวตให้ผู้หญิงที่ท้องเขาก็เดาจากมือของผู้ชายคนนั้นตอนนี้เขากำลังเลือกโหวตผู้ชายคนนี้เขาก็เลยเลือกโหวตให้ผู้ชายคนนั้นไม่งั้นป่านนี้ผู้หญิงที่ท้องคนนี้คงตายไปแล้วแล้วลองคิดดูว่าถ้าเกมนี้เล่นไปเรื่อยๆในตอนสุดท้ายมันจะเกิดอะไรขึ้นสุดท้ายมันก็จะมีคนรอดแค่คนเดียวแล้วลองคิดดูว่าใครน่าจะเป็นคนรอดมากที่สุดถ้าไม่ใช่เด็กกับผู้หญิงท้องเพราะว่าคนส่วนใหญ่ก็ไม่กล้าเลือกโหวตคนพวกนี้หรอกเพราะว่าคนพวกนี้เป็นคนที่น่าสงสารที่สุดแล้วก็น่าจะมีชีวิตต่อได้มากที่สุดซึ่งผู้ชายคนเมื่อกี้เขาก็น่าจะรู้เรื่องนี้เหมือนกันเขาก็เลยแอบโหวตให้ผู้หญิงท้องไงเพราะว่าถ้าเล่นไปเรื่อยๆตัวเขาเองก็คงรู้ว่าสักตาหนึ่งเขาคงถูกโหวตออกเหมือนกันซึ่งบางคนก็เห็นด้วยกับเรื่องนี้เพราะว่าแน่นอนผู้หญิงท้องกับเด็กยังไงคนก็ไม่กล้าโหวต2คนนี้หรอกจากนั้นสัญญาณเตือนตาใหม่ก็เริ่มขึ้นมาทุกคนก็ต้องเลือกแล้วว่าต้องโหวตใครแล้วผลก็ออกมาเสมอกันก็คือคนแก่คนนี้แล้วก็เด็กคนนี้และสุดท้ายผู้หญิงแก่คนนี้ก็โดนไฟช็อตบางคนก็ถามว่านี่จะโหวตเด็กทำไมเนี่ยพวกคนที่โหวตนี่บ้าไปแล้วเหรอไม่เห็นหรือไงว่าเธอเป็นเด็กอยู่ผู้ชายแก่คนนี้ก็เลยพูดว่าบางทีเด็กคนนี้อาจจะเป็นแค่เด็กเหลือขอก็ได้เธออาจจะไม่ใช่เด็กดีก็ได้เขาก็ลองถามเรื่องเกรดดูว่าเด็กคนนี้เรียนได้เกรดเท่าไหร่ได้ A หมดใช่ไหมเธอก็บอกว่าไม่ใช่แต่ว่าอย่างน้อยไม่เด็กผู้หญิงคนนี้กับผู้หญิงที่ท้องอย่างน้อยก็ต้องตายไปก่อนคนหนึ่งไม่งั้นพวกเราจะลำบากแต่ว่ารอบนี้ก็มี3คนที่คะแนนโหวตเท่ากันผู้ชายคนนี้ก็เลยตะโกนว่าให้เลือก2คนนี้ดิแล้วสุดท้ายเขาก็เป็นคนโดนช็อตเองตาต่อไปก็มีคนถามว่ารอบหน้าใครอยากจะอาสาไหมผู้ชายอ้วนคนนี้เขาก็เลยอาสาเองเพราะว่าเขาไม่อยากจะฆ่าใครมันก็มีคนถามว่าและเขาอายุเท่าไหร่เขาก็ตอบว่าอายุ16บางคนก็ไม่เห็นด้วยเลยให้คนอื่นอาสาเหอะนายแค่อายุ16เองยังเด็กเกินไปผู้ชายใส่เอี้ยมก็บอกว่าปล่อยเขาไปเถอะไหนๆเด็กคนนี้ก็อาสาแล้วอีกอย่างหนึ่งอายุ16มันก็ไม่เด็กแล้วด้วยพอเถียงกันไปเถียงกันมาผู้ชายคนนี้เขาก็เลยอาสาเองและรอบนี้เขาก็เป็นคนตัดสินใจเดินก้าวออกไปเองแล้วพอถึงรอบใหม่คนแก่คนนี้ก็ถามว่านี่หนูรอบนี้จะอาสาเหมือนเดิมไหมเขาก็บอกว่ารอบนี้เขาอาสาเองแล้วก็เป็นอีกคนหนึ่งที่เดินออกจากวงกลมจากนั้นก็โดนไฟช็อตแล้วก็ต้องมองหาคนต่อไปทุกคนก็มองมาที่ทหารคนนี้อ้าวถึงตากูแล้วเหรอเนี่ยทหารคนนี้ก็ขอพูดมั่งเพราะว่าเขาได้ไปอยู่ที่อัฟกานิสถานมาตั้ง2ปีแล้วเพิ่งกลับมาที่บ้านได้2วันเองเขาได้เจอครอบครัวแค่ไม่กี่วันเองแล้วแถมลูกเขายังอายุแค่7เดือนเพราะฉะนั้นเขาอยากอยู่ต่อคุยไปคุยมาผู้หญิงคนนี้ก็เลยอาสาเองเพราะว่าเธอก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ไม่มีครอบครัวเหลืออยู่แล้วจากนั้นเธอก็เดินออกไปจากวงแล้วก็ถูกไฟช็อตผู้ชายคนนี้ก็เป็นบาทหลวงเขาก็บอกให้ทุกคนเชื่อในศรัทธาพระเจ้าเถอะผู้ชายอีกคนนึงก็บอกว่ามาถึงขนาดนี้ยังเชื่อเรื่องพระเจ้าอีกเหรอมึงดูนี่ตอนนี้ไอ้ลูกกลมๆที่อยู่กลางห้องไอ้นี่ต่างหากคือพระเจ้าไอ้เรื่องที่ไม่เชื่อพระเจ้าก็ไม่ได้มีเขาแค่คนเดียวหรอกผู้หญิงคนนู้นเองก็เหมือนกันคนที่เชื่อพระเจ้าก็มีแต่คนโง่แค่นั้นแหละทุกคนในห้องก็เลยรู้ทันทีว่าต่อไปจะต้องโหวตให้ใคร มันก็กลายเป็นว่าผลโหวตของทั้งสองคนเสมอกันแต่ว่าผู้หญิงคนนี้ก็เป็นฝ่ายถูกช็อตทั้งๆที่เธอก็อยู่เงียบๆมาตลอดแท้ๆไอ้ผู้ชายปากดีคนนี้ก็ยังมีชีวิตอยู่พอเขาหันไปมองผู้หญิงข้างๆเขาก็จำได้ว่าเธอหน้าคุ้นๆนะเนี่ยเหมือนดาราที่เขาเคยรู้จักเลยถ้าจำไม่ผิดคุณคือดาราหนังโป๊ใช่ไหมเธอก็บอกว่าไม่ใช่มึงมั่วแล้วเนี่ยผู้ชายคนนี้ก็ยังยืนยันเขาจำได้นะและแถมเขายังเป็นแฟนพันธุ์แท้เลยแล้วพอถึงเวลาโหวตไอ้ผู้ชายคนนี้ก็โดนช็อตไปซะเองแล้วพอถึงตาต่อไปคนแก่คนนี้ก็พูดว่าเขาเนี่ยมีลูกตั้ง7คนเขามีหน้าที่ต้องเลี้ยงดูลูกอีกเพราะฉะนั้นใครที่ไม่มีลูกเขาก็คิดว่าบางทีคนนั้นน่าจะถูกโหวตพวกวัยรุ่นก็ไม่เห็นด้วยเลยถึงแม้ว่าพวกเขาจะไม่มีลูกตอนนี้แต่ว่าบางทีเขาอาจจะอยากมีลูกก็ได้แล้วพอถึงคิวโหวตวัยรุ่นผู้หญิงคนนี้ก็โดนไฟฟ้าช็อตไปเลยผู้ชายใส่เอี้ยมเขาก็หันไปถามผู้หญิงที่เหมือนทอมคนนี้ว่านี่คุณมีลูกใช่ไหมเธอก็บอกว่าใช่เธอมีลูกแล้วพ่อของเด็กล่ะไปไหนพ่อของเด็กไม่อยู่แล้วแล้วตอนนี้เธอก็ไม่ได้มีสามีแต่ว่าเธอมีภรรยาอยู่1คนโอ้โหหนักเลยผู้ชายใส่ชุดเอี้ยมเขาก็พยายามบอกทุกคนว่าลองคิดดูดิถ้าเด็กคนนี้โตมาในสภาพครอบครัวที่พ่อแม่มีเพศแบบนี้พวกเขาจะรู้สึกยังไงซึ่งบางคนก็ไม่เห็นด้วยเลยสมัยนี้ยังเหยียดเพศกันอีกเหรอผู้ชายคนนี้เขาพยายามกล่อมทุกคนแล้วพอถึงเวลาเลือกเขาก็เป็นคนที่โดนช็อตซะเองผู้ชายคนนี้ก็นึกขึ้นมาได้ว่าก่อนหน้านี้มีคนบอกใช่ไหมว่าไอ้เกมนี้น่าจะมีคนรอดแค่คนเดียวแล้วถ้าเล่นไปเรื่อยๆล่ะแล้วถ้าเกิดว่ามี2คนที่อยู่รอด2คนนั้นจะโหวตกันยังไงเพราะว่าอย่างที่พวกเรารู้กันแต่ละคนจะโหวตให้ตัวเองไม่ได้แต่ถ้าคิดไปคิดมาดีๆเพราะฉะนั้นมันต้องมีคนเสียสละคนหนึ่งที่ไม่โหวตเลือกอีกฝ่ายคนนั้นก็จะมีสิทธิ์รอดทีนี้บางคนก็เลยอยากเสนอตัวเองว่าเดี๋ยวเขาจะอาสาอยู่คนสุดท้ายเองไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือว่าผู้หญิงท้องอย่างน้อยก็ต้องมีคนรอดไป1คนแล้วพอถึงคิวโหวตครั้งต่อไป2คนนี้ก็ได้คะแนนโหวตเท่ากันทั้งสองคนก็เลยยอมตายทั้งคู่และก่อนที่จะถึงการโหวตครั้งต่อไปผู้ชายผมยาวคนนี้ก็เสนอว่าให้โหวตเด็กหรือไม่ก็ผู้หญิงท้องคนนี้เถอะเพราะว่าสุดท้ายทั้งสองคนก็ต้องเลือกกันเองอยู่ดีว่าใครจะเป็นคนรอดผู้ชายแก่คนนี้ก็เลยถามว่าผู้หญิงท้องเนี่ยทำงานอะไรเหรอเธอก็ไม่ได้ตอบตรงประเด็นงั้นแล้วสามีของเธอล่ะทำงานอะไรแล้วเธอรู้ไหมเนี่ยว่าใครเป็นพ่อเด็กพอเสียงสัญญาณเตือนดับลงก็เป็นพ่อหนุ่มหน้าจีนคนนี้ที่ถูกไฟฟ้าช็อตทุกคนในห้องก็เลยถามผู้ชายแก่คนนี้มั่งว่าแล้วลุงทำงานอะไรเขาก็ทำงานธนาคารไงและเขาก็มั่นใจมากว่าเขามีประสิทธิภาพมากพอแล้วก็เป็นคนที่ทำงานหนักทุกวันโดยไม่เคยขอรับบริจาคอะไรเลยทั้งนั้นพอถึงคิวตาต่อไปผู้หญิงคนที่พูดสเปนได้เธอก็โดนไฟฟ้าช็อตผู้ชายคนนี้ก็เดาว่าที่ผู้หญิงคนเมื่อกี้ถูกช็อตก็เพราะว่าเธอเลือกที่จะให้เด็กกับผู้หญิงท้องคนนี้รอดผู้ชายคนนี้ก็เลยมั่นใจมากเลยตอนนี้ในห้องมี16คนพวกเรากำลังแบ่งข้างกันอยู่เขาก็เลยเสนอว่าถ้ารวมเสียงของเด็กแล้วก็ผู้หญิงท้องแล้วก็รวมเสียงโหวตของเขาไปด้วยตอนนี้ข้างนี้จะมีอยู่3คนเราขาดอยู่แค่6คนเสียงของเราก็จะมากกว่าเขาก็เลยถามว่ามีใครเห็นด้วยไหมที่อยากให้เด็กกับผู้หญิงท้องคนนี้รอดทหารคนนี้ก็บอกว่าเอาด้วยผู้หญิงแก่ที่อยู่ข้างๆก็บอกว่าเอาด้วยเหมือนกันแล้วพอถึงคิวโหวตคนต่อไป ผลโหวตก็ดันเสมอกันอีกคนก็เลือกเด็กกับผู้ชายที่พูดภาษาอังกฤษไม่ได้แต่ว่าเขาก็ตัดสินใจเสียสละตัวเองซึ่งแน่นอนว่าบางคนในนี้พวกเขาคิดอยากจะฆ่าเด็กทิ้งเพื่อทำให้ตัวเองมีโอกาสรอดมากขึ้นหนึ่งในนั้นก็คือผู้ชายแก่คนนี้เองเขาพยายามบอกทุกคนว่าอย่างน้อยเราต้องเลือกใครสักคนหนึ่งเพื่อให้เราได้มีโอกาสรอดไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือว่าผู้หญิงท้องคนนี้เขาก็พยายามชวนคนอื่นให้เข้าพวกด้วยซึ่งบางคนก็เห็นด้วยเขาก็หันไปถามสามีภรรยาคู่นี้ว่าแล้วนี่คุณไม่รักเมียคุณเหรอถ้าคุณเลือกข้างนั้นอย่างน้อยๆก็แสดงว่ายังไงเมียคุณก็ต้องตายแต่ถ้าคุณเลือกฝ่ายพวกเราเมียคุณก็ยังมีโอกาสรอดอยู่คู่สามีภรรยาคู่นี้ก็เลยเอาด้วยผู้ชายผิวดำคนนี้ก็เอาด้วยเหมือนกันแล้วตอนนี้ก็มี5คนที่เห็นด้วยกับผู้ชายแก่คนนี้ว่าให้โหวตเด็กหรือไม่ก็ผู้หญิงท้องออกไปก่อนส่วนคนที่เหลือก็ไม่ยอมพูดอะไรเลยแล้วพอตัดสินผลการโหวตผลก็ออกมาเสมอกันอีกก็คือผู้ชายแก่กับเด็กเด็กผู้หญิงคนนี้ก็ไม่รู้ซวยอะไรนักหนาโดนเลือกทุกรอบเลยสุดท้ายคนที่โดนไฟช็อตก็คือผู้ชายแก่คนนี้และผู้ชายผมยาวที่คิดจะฆ่าเด็กเขาก็พยายามกล่อมทุกคนรวมทั้งผู้หญิงคนนี้ด้วยถ้าพวกเราอยากมีสิทธิ์รอดก็ต้องกำจัดกลุ่มนั้นซะและคนแรกที่ต้องโดนก็คือผู้ชายแขนด้วนคนนี้เลยแล้วพอถึงคิวโหวตผู้ชายแขนด้วนก็โดนไฟช็อตงั้นก็แสดงว่าตอนนี้เสียงส่วนมากอยากจะฆ่าเด็กกับผู้หญิงท้องมากกว่าเพราะฉะนั้นก็ต้องเริ่มฆ่าคนในกลุ่มก่อนทหารคนนี้ก็เลยบอกว่างั้นเราจะโหวตให้เมียของผู้ชายคนนี้อ้าวเมียกูซวยซะงั้นทั้งสองคนก็เลยเปลี่ยนใจยอมเปลี่ยนฝั่งกลุ่มคนที่เข้าข้างเด็กกับผู้หญิงท้องทุกคนก็เลยเปลี่ยนมาเลือกผู้ชายผิวดำคนนี้แทนส่วนเขายังงงอยู่เลยอยู่ๆก็โดนไฟช็อตผู้ชายคนนี้ก็ด่าทุกคนว่าพวกเอ็งนี่โง่กันทุกคนเลยแทนที่จะทำให้ตัวเองมีโอกาสรอดกลับมาทำลายโอกาสของตัวเองซะงั้นหรือไม่บางทีไอ้สามีภรรยาคู่นี้อาจจะไม่ได้แต่งงานกันจริงๆก็ได้แล้วที่โกหกก็เพราะว่าคนส่วนใหญ่ไม่มีใครอยากฆ่าภรรยาหรือว่าสามีต่อหน้ากันหรอกพวกเขาก็แค่แต่งเรื่องขึ้นมาเพื่อให้พวกเราสงสารทุกคนก็ลองถามประวัติสามีภรรยาคู่นี้ดูแล้วพอถามไปถามมาเหมือนว่าทั้งคู่จะโกหกเลยทีนี้ก็เลยถามอีกว่าสามีของคุณเนี่ยชื่ออะไรเขาเคยแนะนำตัวไปแล้วตอนแรกสุดเลยผู้หญิงคนนี้ก็จำไม่ได้ไอ้เรื่องที่เป็นสามีภรรยากันเธอก็แค่แต่งขึ้นมาผู้ชายคนนี้ก็เลยเสนอว่าถ้าอยากพิสูจน์ความจริงก็โหวตให้คะแนนทั้งสองคนเท่ากันดิดูซิว่าเขาจะช่วยชีวิตเมียของเขาไหมผู้ชายคนนี้ก็เลยพูดความจริงทั้งหมดไอ้ผู้หญิงคนนี้มันก็แค่โกหกเธอเป็นคนแต่งเรื่องขึ้นมาเองไม่ใช่ความคิดเขาเลยสุดท้ายเขาก็โดนไฟช็อตผู้หญิงคนนี้ก็คิดว่าถ้าถึงตาต่อไปเธอคงไม่รอดแน่ผู้ชายผมยาวก็พยายามกล่อมเธอคุณยังมีโอกาสรอดอยู่ตอนนี้คนเหลืออยู่แค่11คนเราต้องการอีกแค่6คนพวกฝั่งที่เข้าข้างเด็กผู้หญิงก็จะตายเธอบอกว่าความจริงเธอก็แต่งงานแล้วแล้วก็มีลูกสาวอยู่1คนด้วยงั้นก็ดีเลยถ้าคุณอยากเจอลูกคุณก็แค่ย้ายมาอยู่ข้างเราผู้ชายผมยาวก็หันไปถามผู้ชายอีกคนหนึ่งต่อแล้วคุณนะเลือกข้างใครผู้ชายคนนี้ก็ไม่ยอมตอบไม่ตอบก็ไม่เป็นไรเรื่องนี้เขาก็เข้าใจว่าไม่มีใครอยากสร้างศัตรูกันในนี้หรอกจากนั้นเขาก็หันไปถามผู้หญิงที่เป็นทอมคนนี้เธอก็มีลูกใช่ไหมอยากกลับไปเจอลูกใช่ไหมเธอก็บอกว่าใช่แล้วพอถึงคิวโหวตคนต่อไป เขาก็เลยเสนอว่าให้โหวตทหารหรือไม่ก็ผู้หญิงที่เป็นมะเร็งคนนี้แต่พอผลโหวตออกมามีคะแนนโหวตเท่ากัน5คนจากนั้นก็มี4คนที่ถูกไฟฟ้าช็อตเหลือรอดแค่ผู้ชายคนนี้คนเดียวและตอนนี้ก็มีคนรอดแค่7คนและคนที่อยู่ข้างเขาก็3คนเขาก็เลยหันไปถามผู้หญิงท้องว่าคุณอยากจะเห็นหน้าลูกคุณไหมแน่นอนว่าเธอต้องอยากเห็นอยู่แล้วพอคุยกันไปคุยกันมาบาทหลวงคนนี้ก็เลยเลือกที่จะเสียสละตัวเองผู้ชายผมยาวก็คิดว่าตอนนี้ก็กลายเป็น3ต่อ3แล้วผู้ชายผมยาวก็พูดว่าเพราะฉะนั้นรอบนี้พวกเราต้องเลือกแล้วว่าจะต้องโหวตให้เด็กหรือว่าผู้หญิงท้องทุกคนก็เลยคิดว่างั้นก็โหวตให้ทั้งสองคนอย่างละครึ่งแล้วกันแต่พอถึงตาผู้ชายคนนี้จะโหวตเขาก็เอาแต่ยืนอยู่เฉยๆจนเวลาใกล้หมดสุดท้ายก็กลายเป็นว่าผู้หญิงคนนี้โดนไฟฟ้าช็อตแทนผู้ชายผมยาวก็หันไปถามว่าแล้วทำไมเมื่อกี้คุณไม่โหวตผู้ชายอีกคนนึงก็บอกว่าอันที่จริงตั้งแต่เล่นเกมมาเขาไม่เคยโหวตใครเลยด้วยซ้ำเขาก็เลยรอดมาได้จนถึงตอนนี้ไงรอบนี้ผู้ชายผมยาวก็เลยคิดจะโหวตผู้ชายคนนี้แล้วเหมือนว่าผู้หญิงท้องกับผู้ชายอีกคนนึงก็รู้กันว่ารอบนี้จะโหวตเลือกใครไอ้คนผมยาวก็นึกขึ้นมาได้รู้ว่ารอบนี้จะเป็นเขาซึ่งก็ตามที่คิดเลยผู้ชายคนนี้ก็โดนไฟช็อตและแน่นอนว่าถึงตาต่อไปก็เป็นคิวของผู้ชายอ้วนคนนี้เขาก็โดนไฟช็อตไปอีกคนหนึ่งและตอนนี้ก็มีคนรอดอยู่แค่3คนผู้ชายคนนี้ก็คิดว่าบางทีพวกมันอาจจะทดลองอะไรบางอย่างกับเราก็ได้อย่างเช่นว่าพวกเราให้คุณค่าอะไรสำคัญที่สุดแล้วก็อะไรที่เป็นปัญหาสำหรับพวกเราและตอนที่พวกเราเลือกโหวตใครสักคนหนึ่งพวกนั้นส่วนใหญ่ก็เริ่มมีปัญหาอะไรบางอย่างพวกเราก็เลยโหวตเลือกคนนั้นพวกมันก็แค่อาจจะอยากรู้เรื่องพวกนี้ก็ได้และก่อนที่ถึงตาต่อไปผู้ชายคนนี้ก็คิดว่าเขาคงไม่รอดแน่เลยและคุณทั้งสองคนก็ต้องเลือกเองว่าจะให้ใครอยู่ต่อพอเด็กคนนี้มองไปที่ผู้หญิงท้องเธอก็เลยบอกว่างั้นเดี๋ยวหนูจะเสียสละเองผู้ชายกับเด็กทั้งสองคนก็เลยตกลงกันว่างั้นเดี๋ยวเราจะไปพร้อมกันแล้วพอสัญญาณเตือนใกล้จะดับเด็กผู้หญิงคนนี้ก็ก้าวขาออกจากวงแล้วส่วนผู้ชายคนนี้ก็ดันไปโหวตให้กับผู้หญิงท้องทำให้ทั้งสองคนโดนไฟช็อตพอดีและเขาก็เป็นคนสุดท้ายที่รอดและส่วนตัวเขาเองก็นึกว่าจะรอดแต่อยู่ๆก็มีสัญญาณเตือนดังขึ้นมาอีกแล้วก็มีลูกศรชี้มาที่2คนก็คือชี้มาที่เขาคนหนึ่งแล้วก็ชี้มาที่เด็กในท้องของผู้หญิงคนนี้คนหนึ่งแน่นอนว่าเด็กที่อยู่ในท้องยังไงเด็กในท้องก็ไม่มีสิทธิ์โหวตผู้ชายคนนี้เขาก็เลยโหวตให้และหลังจากที่เขาฟื้นมาอีกทีหนึ่งเขาก็ออกมาอยู่ด้านนอกทั้งหมดมันก็เป็นแค่เกมเพื่อลดจำนวนและคนที่มีสิทธิ์รอดมากที่สุดในเกมนี้ก็ตามที่พวกเขาคุยกันส่วนใหญ่จะเป็นผู้หญิงท้องหรือไม่ก็เป็นแค่เด็กและเรื่องก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ครับก็ขอขอบคุณทุกคนที่ฟังกันมาถึงตรงนี้ด้วยแล้วก็ขอขอบคุณทุกคนที่โดเนทกันเข้ามาด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ